สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งที่คุณสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำธุรกิจในบ้านเรานั่นก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากๆเลย แต่เอ๊ะจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เรามีข้อมูลหลักๆ เลยนะคะ มาจากประมวลรัษฎากร กฎหมายภาษีของไทยมาดูกันค่ะว่า หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับธุรกิจค่ะ
ครับ เราจะมาขยายความกันดูนะครับว่าภาษีตัวนี้เนี่ยมันเก็บจากอะไรกันแน่ ใครบ้างที่ต้องจ่าย แล้วเขาคำนวณกันยังไง มีหลักเกณฑ์อะไรที่คนทำธุรกิจจำเป็นต้องรู้บ้าง เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ จากข้อมูลที่เราเตรียมมากันวันนี้ครับ
งั้นเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ แบบเบสิกที่สุดเลย ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยค่ะ มันคือภาษีที่เก็บจากอะไรคะ ใช้กำไรของบริษัทหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ แกนหลักเลยคือคำนวณจากกำไรสุทธิครับ ที่บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยทำได้ในแต่ละรอบบัญชี ซึ่งกำไรสุทธิตรงนี้เนี่ยก็มาจากการเอารายได้ทั้งหมดที่ได้จากกิจการ หรือว่าเนื่องจากกิจการที่ทำในรอบบัญชีนั้น มาหักลบกับรายจ่ายต่างๆ แต่ว่ารายจ่ายที่เอามาหักได้เนี่ยก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายภาษีกำหนดไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่จ่ายไปจะเอามาหักได้หมด
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วคือไม่ได้ง่าย ๆ ว่าเอารายได้ลบรายจ่ายทั้งหมดเลย ต้องดูเงื่อนไขของรายจ่ายที่กฎหมายยอมรับด้วย แล้วการบันทึกรายได้รายจ่ายนี่ล่ะคะ มีหลักการเฉพาะทางภาษีไหม อย่างเช่น ต้องรอเงินเข้าก่อน ค่อยบันทึกเป็นรายได้ หรือว่าจ่ายเงินไปแล้วค่อยบันทึกรายจ่ายแบบนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้สำคัญมากเลยครับ กฎหมายภาษีบ้านเราเนี่ยกำหนดให้ใช้เกณฑ์สิทธิ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า accrual basis เป็นหลักเลย หมายความว่ายังไงก็คือรายได้ที่มันเกิดขึ้นในรอบบัญชีไหน ให้ถือเป็นรายได้ของรอบนั้นทันทีเลยครับ แม้ว่าเราจะยังไม่ได้รับเงินสดจริง ๆ ก็ตาม เช่นเดียวกันครับ รายจ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับรายได้ในรอบบัญชีนั้นๆเนี่ยก็ต้องเอามาหักเป็นรายจ่ายของรอบนั้นเลย ถึงแม้จะยังไม่ได้จ่ายเงินออกไปจริง ๆ
อ๋อ เกณฑ์สิทธิ แสดงว่าแบบนี้ตัวเลขกำไรทางบัญชีภาษีอาจจะไม่ตรงกับเงินสดจริง ๆ ที่บริษัทมีอยู่ในมือตอนนั้นเลยสิคะ เพราะว่าอาจจะต้องเสียภาษีจากรายได้ที่ยังเป็นแค่ลูกหนี้เราอยู่ยังไม่จ่ายเงินเราเลย
ใช่เลยครับ นี่เป็นจุดที่ธุรกิจต้องวางแผนเรื่องกระแสเงินสดให้ดีมากๆ เพราะภาระภาษีมันเกิดขึ้นตามเกณฑ์สิทธิ มันไม่ได้รอเงินสด
เข้าใจเลยค่ะ แล้วรอบบัญชีนี่ปกติมันนานแค่ไหนคะ ปีหนึ่งหรือเปล่า
ปกติคือ 12 เดือนครับ แต่ก็อาจจะน้อยกว่า 12 เดือนได้เหมือนกัน ในกรณีอย่างเช่น บริษัทเพิ่งตั้งใหม่ รอบแรกก็อาจจะไม่เต็มปี หรือกรณีที่บริษัทอยากจะขอเปลี่ยนวันสุดท้ายของรอบบัญชีก็ทำได้นะครับ แต่ต้องไปยื่นคำร้องขออนุญาตต่ออธิบดีกรมสรรพากรก่อน ซึ่งท่านก็จะพิจารณาเป็นกรณีไป
ค่ะ แล้วใครบ้างคะที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตัวนี้ เฉพาะบริษัทใหญ่ๆไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องใหญ่ครับ กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลย หลักๆ ก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด หรือพวกห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล อันนี้เข้าข่ายหมดครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ตั้งตามกฎหมายต่างประเทศ แต่ว่าเข้ามาทำกิจการในประเทศไทยด้วยนะครับ
อ๋อ บริษัทต่างชาติที่มาทำธุรกิจในไทยก็ต้องเสียด้วย แล้วถ้าเป็นบริษัทต่างชาติที่เขาทำธุรกิจทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศล่ะคะ เขาต้องเสียภาษีในไทยจากกำไรทั่วโลกเลยไหม หรือคิดแค่ส่วนที่เกิดในไทยคะ
สำหรับบริษัทต่างชาติที่มาทำกิจการในไทยนะครับ จะเสียภาษีเฉพาะกำไรสุทธิที่เกิดจากกิจการในประเทศไทยเท่านั้นครับ ไม่ได้เอาฐานกำไรทั่วโลกมาคิด แล้วก็มีประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึงแต่สำคัญเหมือนกัน คือมาตรา 76 ทวีนะครับ เขาบอกว่าถ้าบริษัทต่างชาติเนี่ยไม่ได้มาตั้งสาขาในไทยนะ แต่ว่ามีลูกจ้าง หรือมีผู้ทำการแทน หรือมีผู้มาติดต่อธุรกิจในไทย แล้วการดำเนินงานของคนเหล่านั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดรายได้หรือผลกำไรในประเทศไทยขึ้นมา แบบนี้กฎหมายก็จะถือว่าบริษัทต่างชาตินั้นประกอบกิจการในไทยเหมือนกัน และตัวลูกจ้างหรือผู้ทำการแทนหรือผู้ติดต่อเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแล้วก็เสียภาษีแทนบริษัทต่างประเทศนั้นด้วยนะครับ เฉพาะส่วนกำไรที่เกิดในไทยนะ
โห อันนี้ฟังดูขยายความรับผิดไปกว้างเหมือนกันนะคะ แค่มีพนักงานหรือมีตัวแทนอยู่ในไทย ก็อาจจะทำให้บริษัทแม่ที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ต้องมีภาระภาษีในไทยได้เลยเหรอคะเนี่ย
ครับ มีความเป็นไปได้ครับ ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป
โอเคค่ะ งั้นกลับมาที่การคำนวณกำไรสุทธิ ที่เมื่อกี้บอกว่าต้องหักรายจ่ายตามเงื่อนไข ตรงเนี้ยน่าสนใจมากเลยค่ะ คิดว่าหลายคนคงอยากรู้ มันซับซ้อนมากไหมคะ การจะรู้ว่ารายจ่ายไหนหักได้หรือหักไม่ได้เนี่ย
ตรงนี้เป็นหัวใจเลยครับ แล้วก็ใช่ครับ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกไปตอนแรก ไม่ใช่ทุกอย่างที่จ่ายไปจะถือเป็นรายจ่ายทางภาษีได้หมด กฎหมายเขามีเงื่อนไขกำหนดไว้ชัดเจนเลยครับ ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆนะครับ เช่น เรื่องค่าสึกหรอ ค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน พวกตึก รถยนต์ เครื่องจักรเนี่ย เราหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ แต่ต้องหักตามหลักเกณฑ์ วิธีการ แล้วก็อัตราที่กฎหมายกำหนดโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งปกติจะอยู่ในพระราชกฤษฎีกา ไม่ใช่ว่าจะหักตามอายุใช้งานจริง หรือตามนโยบายบัญชีของบริษัทได้เต็มที่ แล้วก็ต้องทยอยหักไปเรื่อยๆ ด้วย
อ๋อค่ะ คือมีอัตราของทางภาษีกำหนดไว้ต่างหาก
ใช่ครับ หรืออย่างเรื่องราคาทรัพย์สิน ตอนคำนวณค่าเสื่อม หรือตอนขายเนี่ย ต้องยึดตามราคาต้นทุนที่ซื้อมาจริง ๆ ถ้าบริษัทไปตีราคาทรัพย์สินให้สูงขึ้นไอ้ส่วนที่ตีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ห้ามเอามาคำนวณกำไร หรือห้ามเอามาหักเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
หรือเรื่องการตีราคาสินค้าคงเหลือตอนสิ้นปี ก็ต้องดูระหว่างราคาทุนกับราคาตลาด อันไหนต่ำกว่าให้ใช้ราคานั้น แล้วก็เรื่องการตัดหนี้สูญ ถ้าจะตัดหนี้ของลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้เนี่ยออกเป็นรายจ่ายทางภาษี ก็ต้องทำตามเงื่อนไขในกฎกระทรวงเป๊ะๆเลยครับ เช่น ต้องมีหลักฐานการทวงถามเพียงพอแล้วจริง
ฟังดูมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะจริง ๆ ค่ะ แค่รายจ่ายที่ยังพอหักได้ ก็มีเงื่อนไขเฉพาะตัวของมันแล้ว แสดงว่ามันต้องมีรายจ่ายบางอย่าง ที่กฎหมายบอกเลยว่าอันเนี้ยห้ามหักเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ชัดเจนเลยครับ กฎหมายภาษีระบุไว้เลย เป็นรายจ่ายต้องห้าม คือห้ามเด็ดขาดห้ามเอามาหักในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษี ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆสำคัญสำคัญนะครับ ก็เช่น ผู้เงินสำรองต่างๆ อันนี้โดยทั่วไปห้ามหักเลย ยกเว้นบางประเภทที่กฎหมายยอม เช่นสำรองประกันชีวิต หรือค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญของแบงก์ตามเกณฑ์ที่กำหนด
อืม ค่ะ
หรือรายจ่ายส่วนตัว การให้โดยเสน่หา หรือการบริจาค อันนี้หลักการคือห้าม แต่ก็มีข้อยกเว้นให้หักบริจาคได้บ้างนะครับ แต่ก็มีเพดานจำกัดอีก เช่น บริจาคให้พรรคการเมือง หรือบริจาคเพื่อการกุศล สาธารณะ การศึกษา การกีฬา พวกนี้หักได้ แต่ก็มีเพดานเป็นเปอร์เซ็นต์ของกำไรอีกที ไม่ใช่หักได้เต็ม
ค่ะ คือหักได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่จ่ายไป
ๆ ใช่ครับ แล้วก็มีค่ารับรองพวกค่าเลี้ยงลูกค้าค่าของขวัญ อันนี้จะหักได้ก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ในกฎกระทรวง ทั้งเรื่องจำนวนเงินแล้วก็ลักษณะของค่ารับรองด้วย รายจ่ายลงทุน พวกซื้อตึก ซื้อที่ดิน หรือต่อเติมขยายทำให้ตึกมันดีขึ้น มูลค่าเพิ่ม อันนี้ถือเป็นทุน ต้องเอาไปคิดค่าเสื่อมราคาแทน ห้ามหักทั้งก้อนในปีที่จ่าย
อ๋อ ต้องไปทยอยหักเป็นค่าเสื่อม
ครับ ยกเว้นค่าซ่อมแซมให้มันกลับมาเหมือนเดิม อันนั้นพอหักได้ แล้วก็พวกภาษีอากรต่างๆ เบี้ยปรับเงินเพิ่ม ค่าปรับอาญา หรือแม้แต่ตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลเองเนี่ย ก็ห้ามเอามาหักเป็นรายจ่ายนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มบางประเภท พวกภาษีซื้อต้องห้าม แล้วก็สำคัญมาก รายจ่ายที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับ อันนี้เรื่องเอกสารสำคัญสุดๆ ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าจ่ายให้ใคร จ่ายเรื่องอะไรสรรพากรเขาไม่ให้หักครับ สุดท้ายก็คือ รายจ่ายที่ไม่เกี่ยวกับกิจการโดยตรง หรือไม่เกี่ยวกับการหากำไรในไทยโดยเฉพาะ อันนี้ก็ห้ามเหมือนกัน
โห รายการยาวเหยียดเลยค่ะ ฟังดูแล้วฝ่ายบัญชีนี้ต้องแม่นเรื่องกฎเกณฑ์ภาษีมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นอาจจะบันทึกเป็นรายจ่ายตามหลักบัญชีปกติ แต่พอมาคำนวณภาษีจริง อ้าว อันนี้หักไม่ได้ อันนั้นก็หักไม่ได้ กลายเป็นว่ากำไรทางภาษีสูงกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ใช่เลยครับ จุดนี้ผิดพลาดกันบ่อย แล้วก็ส่งผลเยอะด้วยครับ
โอเคค่ะ พอเราคำนวณกำไรสุทธิที่ถูกต้องตามหลักภาษีได้แล้วนะคะกำไรก้อนนั้นต้องเอาไปเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่คะ เป็นอัตราเดียวทั่วประเทศหรือว่ามีแตกต่างกันไปคะ
สำหรับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ ที่ไม่ได้มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรเป็นพิเศษเนี่ย อัตราภาษีมาตรฐานที่ใช้คำนวณจากกำไรสุทธิ ตอนนี้คือร้อยละ 20 ครับ 20%
20%นะคะ มีข้อยกเว้นหรือมีอัตราพิเศษสำหรับธุรกิจบางประเภทไหมคะ
มีครับ มีเหมือนกัน กฎหมายก็กำหนดอัตราพิเศษไว้สำหรับบางกรณี อย่างเช่น พวกกิจการขนส่งระหว่างประเทศของบริษัทต่างชาติ อาจจะไม่ได้คิดจากกำไรสุทธิ แต่คิดจากยอดรายรับก่อนหักรายจ่ายเลย ในอัตรา 3%หรือว่ารายได้บางอย่างของมูลนิธิ สมาคม ที่ไม่ใช่เงินบริจาค หรือค่าสมาชิก ก็อาจจะเสีย 10%ของรายได้ก่อนหักรายจ่าย หรือเงินได้บางประเภทของกองทุนรวม ก็อาจจะเสียในอัตรา 15%เป็นต้นครับ แต่ย้ำว่าสำหรับธุรกิจส่วนใหญ่ทั่วไปเลย อัตราหลักที่ใช้คือ 20%ของกำไรสุทธิครับ
ค่ะ 20%เป็นหลัก ทราบอัตราภาษีแล้ว ทีนี้เรื่องเวลาล่ะคะ บริษัทต้องยื่นแบบแล้วก็จ่ายภาษีกันเมื่อไหร่คะทำแค่ตอนสิ้นปีทีเดียวเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ปีละครั้งครับ เพื่อให้รัฐบาลมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ให้ภาระภาษีมันไปหนักตอนสิ้นปีทีเดียว กฎหมายก็เลยกำหนดให้มีการยื่นแบบแล้วก็ชำระภาษี หลักๆ เลยคือ 2 ครั้งต่อปีครับ
อ๋อ ปีละ2ครั้ง
ใช่ครับ ครั้งแรกเรียกว่าภาษีครึ่งปีครับ ต้องยื่นแบบภงด51 ภายใน 2 เดือนนับจากวันสุดท้ายของ 6 เดือนแรกของรอบบัญชี โดยหลักการทั่วไปเนี่ยบริษัทต้องประมาณการกำไรสุทธิที่คาดว่าจะได้ของทั้งปีนะครับ แล้วก็คำนวณภาษีจากประมาณการนั้น แล้วก็จ่ายภาษีไปก่อนครึ่งหนึ่ง
โห ประมาณการทั้งปีเลยเหรอคะ ตั้งแต่ตอนผ่านไปแค่ 6 เดือนแรกเนี่ย น่าจะยากเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าประมาณการผิดพลาดไปเยอะๆล่ะคะ เช่นประมาณไว้ต่ำไปมากจะมีผลอะไรไหมคะ
มีผลแน่นอนครับ ตรงนี้ต้องระวังเลย กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่า ถ้าบริษัทประมาณการกำไรสุทธิขาดไปเกินกว่า 25%ของกำไรสุทธิจริงที่เกิดขึ้นในปีนั้น โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะ บริษัทจะต้องเสียเงินเพิ่มอีก20%ของภาษีครึ่งปีที่จ่ายขาดไปเลยครับ
โห 20%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถือว่าหนักพอสมควร เพื่อให้บริษัทพยายามประมาณการให้ใกล้เคียงที่สุด แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับบางบริษัท เช่น บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ หรือสถาบันการเงิน พวกนี้กฎหมายให้คำนวณจากกำไรจริง 6 เดือนแรกได้เลย ไม่ต้องประมาณการ
อ๋อค่ะ แล้วครั้งที่2ล่ะคะ
ครั้งที่ 2 คือภาษีสิ้นปีครับ อันนี้ยื่นแบบภงด50 ภายใน 150 วัน นับจากวันสุดท้ายของรอบบัญชี อันนี้คือการสรุปผลจริง ๆ ทั้งปีแล้ว ต้องยื่นพร้อมกับงบการเงินที่ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต เขาตรวจสอบรับรองแล้ว เพื่อคำนวณภาษีจากกำไรสุทธิจริง ๆ ที่เกิดขึ้นทั้งปี แล้วไอ้ภาษีที่เราจ่ายไปแล้วตอนครึ่งปีภงด51อะครับ ก็เอามาหักออกจากยอดที่ต้องจ่ายตอนสิ้นปีได้ เรียกว่าเอามาเป็นเครดิตภาษี
อ๋อ เอามาหักลบกันได้ พูดถึงเครดิตภาษีพอดีเลยค่ะ ได้ยินคำว่าภาษีหักณที่จ่ายบ่อยมากเลยค่ะ มันมาเกี่ยวกันกับภาษีเงินได้นิติบุคคลที่เราคุยกันอยู่นี่ยังไงบ้างคะ ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ
เกี่ยวโดยตรงและสำคัญมากเลยครับ ภาษีหักณที่จ่ายหรือ withholding tax เนี่ย มันเป็นเหมือนกลไกที่กฎหมายกำหนดให้คนจ่ายเงิน ในบางสถานการณ์ มีหน้าที่ต้องหักภาษีไว้ส่วนหนึ่งก่อน ที่จะจ่ายเงินให้บริษัทเรา แล้วก็เอาภาษีส่วนที่หักไว้นั่นแหละครับนำส่งให้กรมสรรพากรแทนเราไปก่อนเลย
อ้าว อย่างนี้ก็เท่ากับว่าบริษัทเราถูกเก็บภาษีไปล่วงหน้าเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ มองแบบนั้นก็ได้ครับ เป็นการทยอยเก็บภาษีล่วงหน้าไปส่วนหนึ่ง ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ เลยนะครับ ที่บริษัทในไทยเราจะเจอ เช่นเวลาหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ จ่ายเงินค่าจ้างทำของ ค่าบริการหรือเงินได้อื่น ๆ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ บริษัทเอกชนเนี่ย หน่วยงานรัฐเขาต้องหักภาษีณที่จ่ายไว้ 1%
ค่ะ
หรือเวลาเราขายที่ดิน ขายอสังหาริมทรัพย์ คนที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือบริษัทอื่น จ่ายเงินให้บริษัทเราที่เป็นคนขายเนี่ยก็ต้องหักภาษีณที่จ่ายไว้ 1%เหมือนกัน ตอนไปจดทะเบียนโอนที่กรมที่ดิน หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เวลาบริษัทในไทยจ่ายเงินบางประเภทออกไปให้บริษัทต่างประเทศ ที่เขาไม่ได้ทำกิจการในไทยนะครับ เช่น จ่ายค่าลิขสิทธิ์ รอยัลตี้ จ่ายดอกเบี้ย จ่ายเงินปันผล ค่าเช่า ค่าวิชาชีพอิสระ ให้บริษัทแม่หรือบริษัทคู่ค้าในต่างประเทศเนี่ย บริษัทในไทยที่เป็นคนจ่าย ก็มีหน้าที่ต้องหักภาษีณที่จ่ายไว้ก่อนตามอัตราที่กฎหมายกำหนด ซึ่งอาจจะเป็น 15%หรือ 10%แล้วแต่ประเภทเงินได้ ก่อนที่จะโอนเงินออกไปครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีที่บริษัทจำหน่ายกำไรออกไปนอกประเทศ ก็ต้องเสียภาษีหักณที่จ่าย 10%จากยอดที่จำหน่ายออกไปด้วยครับ
อ๋อ มีหลายกรณีเลย แล้วภาษีที่บริษัทเราถูกหักไป เช่น โดนราชการหัก 1%หรือตอนขายที่ดินถูกหัก 1%นะคะ อันนั้นคือเราเสียไปเลยหรือว่าเอาไปทำอะไรต่อได้คะ
นี่แหละครับคือจุดเชื่อมโยง ภาษีที่เราถูกหักณที่จ่ายไปล่วงหน้าพวกนี้ไม่ได้เสียเปล่านะครับ บริษัทสามารถรวบรวมหลักฐานการถูกหักภาษีณที่จ่าย ซึ่งก็คือใบหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายที่คนจ่ายเงินเข้าออกให้เรานะครับ เอายอดภาษีที่ถูกหักไปทั้งหมดเนี่ยมาใช้เป็นเครดิตภาษีได้
เครดิตภาษี หมายถึงเอาไปลดยอดภาษีที่เราต้องจ่ายตอนยื่นภงด51หรือภงด50ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เครดิตภาษีก็เหมือนกับว่าเราได้จ่ายภาษีล่วงหน้าไปแล้วส่วนหนึ่ง พอเรามายื่นแบบครึ่งปี หรือยื่นแบบสิ้นปีคำนวณภาษีที่ต้องจ่ายได้เท่าไหร่ ก็เอายอดภาษีที่เราถูกหักณที่จ่ายสะสมไว้นี่แหละครับ มาหักออกจากยอดภาษีที่ต้องจ่ายได้เลย ถ้าเกิดเครดิตภาษีที่เรามีมันดันเยอะกว่าภาษีที่ต้องจ่าย เราก็ขอคืนภาษีส่วนต่างนั้นได้ด้วยครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ แต่ว่าไอ้ภาษีที่หักตอนจ่ายเงินให้บริษัทต่างประเทศ ตามมาตรา 70 หรือภาษีตอนจำหน่ายกำไร มาตรา 70 ทวิ อันนั้นมันเป็นภาระภาษีของบริษัทต่างชาติ หรือเป็นภาษีจากการจำหน่ายกำไรโดยตรงนะครับ อันนั้นคนละส่วนกับภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรของบริษัทในไทย ที่เราคุยกันเป็นหลักวันนี้
เข้าใจแล้วค่ะ แยกส่วนกันไป โอ้โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ฟังดูแล้วภาษีเงินได้นิติบุคคลนี่ มีรายละเอียดมีกลไกที่เชื่อมโยงกันเยอะมากๆเลยนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันมีความสำคัญยังไงคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ หรือว่ากำลังคิดจะตั้งบริษัทในประเทศไทยคะ
มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมันเป็นเหมือนต้นทุนอย่างหนึ่งของธุรกิจเลยนะ แล้วก็เป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ทำธุรกิจในไทยเนี่ยเลี่ยงไม่ได้ มันกระทบได้ตรงเลยกับกำไรสุทธิหลังหักภาษี ซึ่งเป็นตัววัดความสำเร็จหรือผลตอบแทนจริง ๆ ของธุรกิจเลย นอกจากนั้นมันกระทบกับกระแสเงินสดของบริษัทมากๆด้วย เพราะอย่างที่คุยกันมันต้องมีการวางแผนจ่ายภาษีครึ่งปีล่วงหน้า ซึ่งบางทีอาจจะต้องจ่ายภาษีทั้งที่ยังเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการทำตามกฎเกณฑ์ภาษีให้ถูกต้อง ทั้งเรื่องการรับรู้รายได้ การดูว่ารายจ่ายไหนหักได้หักไม่ได้ รายจ่ายต้องห้าม การทำบัญชีทำเอกสารหลักฐานให้มันสอดคล้องกับหลักภาษี การยื่นแบบการจ่ายภาษีให้ตรงเวลา ทั้งหมดนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับ เพื่อเลี่ยงความเสี่ยงที่จะโดนเบี้ยปรับ โดนเงินเพิ่ม หรืออาจจะมีปัญหาทางกฎหมายอื่น ๆ ตามมา ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียร้ายแรงกับธุรกิจได้เลย การเข้าใจเรื่องนี้ดีๆ เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายบัญชีอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่เป็นเรื่องที่ผู้บริหารเจ้าของกิจการเองก็ต้องใส่ใจด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นเรื่องที่กระทบทุกคนในองค์กรได้เลย วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพรวมของภาษีเงินได้นิติบุคคลจากประมวลรัษฎากรกันไปพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ว่ามันคืออะไร คำนวณยังไง ไปจนถึงการยื่นแบบ แล้วก็ภาษีหักณที่จ่ายที่เกี่ยวข้องกัน
ครับ ทีนี้ก่อนจะจบกันไป ผมมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้ลองเอาไปคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ดูนะครับ คือไอ้กฎเกณฑ์ภาษีต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะเงื่อนไขที่มันค่อนข้างละเอียดเกี่ยวกับรายจ่ายที่หักได้ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเรื่องราคาโอนหรือ transfer pricing ที่ใช้กับบริษัทในเครือหรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ที่กฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่มาปรับปรุงรายได้รายจ่ายให้มันเหมือนกับราคาตลาดได้ ลองคิดดูสิครับว่ากฎเกณฑ์พวกเนี้ยมันส่งผลต่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ทางธุรกิจได้ยังไงบ้าง เช่น มันอาจจะมีผลต่อการเลือกโครงสร้างองค์กรไหม การตั้งราคาสินค้าบริการระหว่างบริษัทในเครือ หรือแม้กระทั่งมันอาจจะส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจที่ทำในประเทศไทย เมื่อเทียบกับภาษีหรือกฎเกณฑ์คล้ายๆกันในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นๆในภูมิภาค มันเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับว่าภาษีมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียว แต่มันมีผลต่อการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์แล้วก็การแข่งขันทางธุรกิจด้วย
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยอะค่ะ ทำให้เห็นว่าเรื่องภาษีมันโยงไปถึงมิติอื่น ๆ ของธุรกิจได้อีกเยอะเลยนะคะ หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลจากประมวลรัษฎากรในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจหลักการสำคัญๆของภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ชัดเจน แล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ
ครับ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่ารู้อื่น ๆ จากแหล่งข้อมูลที่คุณสนใจกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ